ผมไม่อยากพูดเลยนะครับตอนนี้ลงมาไกลมากเลยนะครับเพื่อเราจะมาปล่อยโคมกัน มาปล่อยกันแบบอะไรล่ะเขาเรียกแบบว่าส่วนตัวส่วนตัวเลยฮะ
อันนี้ของไป
ตัวนี้จะเป็นของเฮียเอกหรือของคุณต้นก็ยังไม่แน่ใจนะครับ แต่ลงมาปล่อยกลางน้ำเลยนะครับแบบว่าส่วนตัวส่วนตัวเลย ท่านจะได้ยินเสียงรอบข้างเลยนะครับมันจะดังตุ้มตั้มตุ้มตั้มนี่แบบว่าเราอยู่กลางสมรภูมิแล้วกัน เออ
ไก่จ๋า
ไม่ค่อยติดนะ
เอาลงมาตรงนี้ได้พี่
อันนี้ต้องเอาให้ขึ้นนะอายเขานะ อันนี้ผมว่าถ้าซ้อเหมยมาช่วยจับอาจจะดีกว่านี้นะผมว่า
เบาเลย
<laughs>
เบาเลยฮะ กินหอยเน่า หาย อธิษฐานยังเนี่ย
อธิษฐานให้ซ้อเหมยนะ
เอ้า
ไหนเฮียขอชัดๆอ่ะขอชัดๆไม่ไม่ที่ว่าอธิษฐานอ่ะ
ไหนครับครับครับ อธิษฐานให้ซ้อเหมยครับ
ว่า
ฮะ
ว่ายังไงอ่ะ
แข็งแรง รักนะ
รักนะใช่ไหม
เออ
มันจะขึ้นไหมเนี่ย
สามสี่อ่ะปล่อยแล้วใช่ไหมพี่ขึ้นแล้วโอ้
ยัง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 
เออเอา
หยุดแล้ว
เออไปแล้วพี่ยังไงไปแล้ว
ขึ้นเหรอ
ไปแล้ว
ไปแล้วครับพี่ไปแล้วครับโอ้โห ขึ้นอย่างองอาจสง่าผ่าเผย อันนี้ก็ไปแล้วนะครับเป็นโคมของเฮียเอกที่ อ่าอวยพรถึงซ้อเหมย
ซ้อเหมยซ้อเหมยซ้อเหมย
อ่าซ้อเหมยมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ